สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้าทุกนาย ชั่วโมงถัดไป อาจารย์จะมาดำเนินการสอนเชิงบรรยายในบทที่ สิบสอง ธุรการและกำลังพล กล่าวโดยทั่วไปธุรการและกำลังพลเป็นงานในด้านกำลังพลหรือบุคคลต่างๆในหน่วย เพื่ออำนวยการให้สามารถนำกำลังพลที่มีอยู่ให้มีสมรรถภาพที่ดีที่สุด เพื่อเข้าปฏิบัติการรบให้ได้ผลคือชนะ นายทหารกำลังพลเป็นผู้รับผิดชอบอำนวยการในด้านนี้ การจำแนก กิจการกำลังพลมีอยู่ เก้า สายงาน ดังนี้ หนึ่ง กำลังพล เอกสารและรายงาน สอง การดำเนินการกำลังพล สาม การทดแทนกำลังพล สี่ วินัยกฎข้อบังคับและคำสั่ง ห้า เฉลยศึก หก การศพและทะเบียนศพ เจ็ด ขวัญและบริการกำลังพล แปด การจัดภายใน เก้า แรงงานพลเรือน สิบ เบ็ดเตล็ด การกำลังพลเอกสารและแรงงานหมายถึงงานสองแขนง คือรายงานกำลังพล หนึ่ง ข้อมูลสามประการคือกำลังพลบรรจุจริง สภาพกำลังพลประจำวัน กำลังพลประจำแนว สอง แบบฟอร์มไม่ตายตัว สาม การรายงานประจำวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หน่วยเหนือกำหนดเวลาสิ้นสุดประจำวัน บันทึกประจำวัน ประเภทเป็นหลักฐานถาวร มีเรื่องราวต่างๆประจำวันเช่น จากใบแจ้งข่าว คำสั่ง รายงานตอบโต้ เรื่องอื่นๆ เช่น ผู้บังคับบัญชามาตรวจเยี่ยม เป็นต้น ความมุ่งหมายเพื่อรวบรวมเรื่องต่างๆประจำวันให้เป็นระเบียบและเป็นประวัติศาสตร์ สี่ การดำเนินการกำลังพล เกี่ยวกับการจัดการในด้านกำลังพลให้พร้อมมูลทั้งปริมาณและคุณภาพ ทั้งสนองภารกิจของหน่วยได้แก่การจัดการเลื่อน ลด ปลด ย้าย และสับเปลี่ยนกำลังที่มีอยู่เป็นต้น ห้า การทดแทนกำลัง คือการขอเพิ่มเติมกำลังอันเนื่องมาจากการสูญเสียต่างๆ หนึ่ง รายงานหน่วยเหนือตามยอดสูญเสียจริงจะเสนอโดยประมาณการล่วงหน้าไม่ได้ สอง อาศัยหลักฐานการสูญเสียและความต้องการของหน่วยรอง รวมทั้งสถานการณ์ทางยุทธวิธีด้วย หก วินัย กฎข้อบังคับและคำสั่ง หนึ่ง ช่วยเหลือผู้บังคับบัญชา ให้หน่วยทหารมีวินัยปฏิบัติตามระเบียบคำสั่ง สอง รายงานสารภาพทางวินัยให้กับผู้บังคับบัญชาทราบเสมอ สาม สิ่งบอกเหตุการณ์เสียวินัยแปดประการดังนี้ ขาดหนีมาก ต้องโทษมาก ขอย้ายหน่วยมาก ถูกเจ้าที่สารวัตรทหารจับกุมมาก เป็นกามโรคมาก ขาดการเอาใจใส่ความสะอาดส่วนตัวและส่วนรวม หย่อนการปฏิบัติตามคำสั่งคำชี้แจงและการแสดงการเคารพ หย่อนระเบียบการแต่งกาย เป็นต้น การป้องกันแก้ไขทหารหย่อนวินัยดังนี้ หนึ่ง การป้องกันแปดประการ ความเป็นผู้นำ การชี้แจงให้ตระหนักถึงข้อผูกพันสิทธิและหน้าที่ ให้แน่ใจสิทธิร้องทุกข์ ความยุติธรรม การให้ลายุติธรรมมีเหตุผล ปรับวินัยให้เข้าท้องถิ่น กล่าวตักเตือนส่วนตัว ให้ข้อเสนอแนะและนำมาปรึกษาโดยแนบเนียน พิธีการเชิดชูเกียรติให้ความภาคภูมิใจแก่หน่วย สอง การแก้ไข จัดสารวัตรทหารในและนอกที่ตั้ง ศาลทหาร แนวทหารพัดหน่วย การลงทัณฑ์ เจ็ด เชลยศึก หนึ่ง ความมุ่งหมาย หาข่าวจากเชลยศึกให้มาก ตามขอบเขตการทำสงครามทางบก อนุโลมตามกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยกฎการทำสงครามทางบก การป้องกันการหลบหนี ประหยัดกำลังฝ่ายเรา ให้ฝ่ายเราได้รับความเป็นธรรมด้วย ให้เชลยศึกใจอ่อน สอง การดำเนินการต่อเชลยศึก การปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม กับวิธีเขตหน้าใช้เวลาให้สั้นที่สุด ให้โอกาสซักถามแก่ทุกหน่วยที่ประสงค์ หน่วยเหนือช่วยภาระหน่วยรองมาก ใช้แรงงานเชลยศึกมากที่สุด ขอบเขตกฎการสงครามทางบก สาม การแยกเชลยศึกยศพลเรือนและเพศ กระทำโดยเร็วที่สุดเพื่อให้หนียากและเพื่อทำลายอำนาจบังคับบัญชา ส่งไปยังตำบลรวบรวมเชลยศึกโดยเร็วที่สุด แปด การฝังศพและทะเบียนศพ หนึ่ง ความมุ่งหมายสามประการ การสุขาภิบาลในสนาม การรักษาสภาพขวัญสำหรับศพข้าศึกเพื่อให้เป็นไปตามกฎสงครามทางบก สอง ระบบทะเบียนศพเกี่ยวกับการค้นหาเก็บและส่งกลับ การพิสูจน์เบื้องต้น การฝังชั่วคราว การรวบรวมและการจัดทรัพย์สินส่วนตัว จัดตั้งคุมและบำรุงรักษาสุสานชั่วคราว การลงหลักฐานชั่วคราว สาม ประโยชน์ระบบทะเบียนศพ หก ประการ การพิสูจน์สะดวก การส่งกลับและฝังอย่างเหมาะสม ทำเครื่องหมายลงทะเบียน ขุดและงานขั้นสุดท้ายสะดวก ส่งคืนทรัพย์สินส่วนตัวสะดวก บันทึกและรายงานถูกต้องสมบูรณ์โดยรวดเร็ว สี่ ระดับกองพัน ค้นหาในพื้นที่กองพัน ส่งกลับไปยังตำบลรวบรวมของกรม กรมส่งตำบลรวบรวมของกองพล เก้า ขวัญและการบริการกำลังพล หนึ่ง ความมุ่งหมายของขวัญที่ดี สภาพของจิตใจที่เต็มใจปฏิบัติงานร่วมมืออย่างเต็มใจ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วย สอง สิ่งบอกเหตุของสภาพขวัญที่ดี การเชื่อฟัง ความมั่นใจ การเคารพเชื่อฟัง ความร่วมมืออย่างจริงใจ สาม สิ่งกระทบกระเทือนขวัญสองประการ วิธีปกครองบังคับบัญชา ระดับความเป็นผู้นำของผู้บังคับบัญชาทุกระดับ สี่ การบรรลุผลในด้านขวัญสี่ประการ การฝึก การกำกับดูแล และการแนะนำ ความเอาใจใส่ดูแลส่วนบุคคล ความเป็นผู้นำที่นำไปใช้ให้เหมาะสมสำคัญที่สุด ห้า ความปรารถนาการบรรลุขวัญที่ดี เพื่อนำเอากำลังพลที่มีสมรรถภาพดี ไปทำการรบให้สำเร็จภารกิจ หก แนวทางเสริมสร้างขวัญ การให้ลา เหรียญตารางวัล การไปรษณีย์ การบำรุงความสุขในโอกาสพิเศษ กิจการอนุศาสนาจารย์ สวัสดิการต่างๆ ระบบการเงิน สิบ การจัดภายใน คือการจัดระเบียบสำนักงานภายในกองบังคับการ หรือกองบัญชาการให้เรียบร้อย เช่น ผังที่ตั้งโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ ที่จอดรถ การจัดเวรยาม เป็นต้น หนึ่ง แรงงานพลเรือนระดับหน่วยกรมลงมามีความเกี่ยวข้องน้อย แรงงานพลเรือนในเขตภายในกรมลงมาไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้ กรมอาจใช้ประโยชน์ในขณะทำการรบอยู่กับที่หรือขณะยึดครอง สอง งานเบ็ดเตล็ด งานอื่นๆที่มิได้ระบุไว้ว่าเป็นงานของฝ่ายอเมริกันสายใดสายหนึ่งโดยแน่ชัด ให้ถือว่าเป็นกิจการของฝหนึ่ง เช่น การสื่อข่าวรายงานความปลอดภัย และคำสั่งต่างๆ เป็นต้น นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีห้าระดับองค์ความรู้ในด้านบทบาทและหน้าที่ของเจ้าที่งานธุรการและกำลังพล ต่อไปอาจารย์จะสอนเชิงบรรยายในหัวข้อบทที่ สิบสาม การข่าวกรองต่อไป สวัสดี